สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้ก็ยังอยู่กับพี่อุ๊ดพัทยาวอเตอร์สปอร์ต
สวัสดีครับ
พี่อุ๊ดเรือที่กำลังฮิตกันตอนนี้ถามกันมาเยอะมากคือเรือลากเวก
เวกเซิร์ฟ
เรือ เวคเซิร์ฟด้วยนะเรือสร้างคลื่น
สร้างคลื่น
วันนี้เราก็มีเรือมาอยู่ตรงนี้เรือ
ใช่
สร้างคลื่นนะครับ
สร้างคลื่น
ดูหัวแปลกๆพี่อุ๊ด
เราที่เราเรียกกันว่าเรือมันกลับหัว
อ่าเรือมันกลับหัวเมื่อกี้คุยกัน
แต่กลับหัวยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกกัน
อืม แล้วก็เรือสร้างคลื่นกับเรือธรรมดาแตกต่างกันยังไงนะพี่อุ๊ดนะ
ใช่
นะครับ
มันคนละแบบกันเลย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างๆก่อนดูหัวมันแปลกๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างๆแปลกกว่านี้อีก
อืม อืม
ไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นที่ผมบอกว่ามันแปลกคืออะไรพี่อุ๊ด
กลับหัวหัวลาด
<laughs> กับ หัวมันเตี้ยกว่าท้าย
เออเพราะไอเรือเรือทั่วไปเนี่ยทรงอ่ะ
หัวมันจะสูงท้ายจะต่ำ
หัวจะสูง แล้วก็ท้ายท้ายจะลาดลงมา
อ่าอันนี้ทำไมมันถึงต้อง
อันนี้ท้ายสูง
ท้ายสูงทำไมมันจะต้องท้ายสูงมันมีเหตุผลของมัน
มันมีเหตุผล
อ่า
ถ้าสมัยก่อนเราที่เราเล่นเรือกันใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่ชอบเขาเรียกอะไรนะหัวมันตักน้ำ
อืม นี่ หัวจะ ตักน้ำมันจะมุดน้ำคือถ้าเราไปเล่นกับถ้าขับธรรมดาแบบเรือปกติเลยเนี่ยมันไม่ได้นะพี่อุ๊ดถ้าไปโดนคลื่นเนี่ยเวลาเวลาเราลงคลื่นใช่ป่ะ
อ่าไม่ได้ อืม
ลงไปปุ๊บคลื่นอีกลูกมานี่คือตักน้ำ
ตักน้ำทำอ่าสมัยก่อนนี่เกลียดกันมากเลยที่เราสมัยเล่นกัน
อ่าหัวต่ำๆนี่ไม่ไหว
ใช่แต่อันนี้เขามีเหตุผลของเขา
นะครับ ก็มีเหตุผลอ่า
อ่า
ไปเดี๋ยวเรามาดูท้ายกันต่อดีกว่าจุดหัวใจสำคัญว่ามันสร้างคลื่นได้ยังไงพี่อุ๊ดแล้วมันแตกต่างจากเรืออย่างอื่นยังไง <coughs> สวยเนี่ยพี่อุ๊ดยี่ห้ออะไรพี่อุ๊ด
เฮเด
เฮเดมันชื่อรุ่นเฮเดหรือยี่ห้อเฮเด
อ่าเป็นเอกรุ่นหนึ่งที่ของค่ายเบไรเนอร์
ของ อ่าเบเรเนอร์ไปผลิต
พอมันเป็นเซิร์ฟเขาก็จะใช้คำว่าเฮเด
อืม
อืม
มาเรามาดูสูงปี๊ดเลยข้างหลัง
โอ้โหเนี่ย
สูงมากปกติเรือเนี่ยหัวจะสูงกลางก็จะสูงท้ายก็จะเลียดเลียด
อ่าอันนี้ท้ายสูงแล้วก็ลาดลงไปที่หัวเรือ
ใช่ป่ะ เออ ถ้าดูแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยพี่วุฒิ swing platform เนี่ยไม่ตรงด้วยนะ swing platform เนี่ยมันเฉียงลงอย่างนี้
ใช่ ใช่ทุกอย่างมันจะกลับกันเลย
อ่า
มันจะเฉียง
ไอ้ต่ำๆไอ้ต่ำๆเนี่ยไปอยู่หัว
ว่า
ไอ้ต่ำๆเนี่ยไปอยู่หัว
<laughs> อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้
อืม
เรือสร้างคลื่นเนี่ยนะครับมันจะต้อง ทำให้เรือตัวท้ายเนี่ยมันหนักใช่ไหมพี่อู๊ด
ใช่
อ่า
เพื่อจะเก็บน้ำหนักน้ำถ่วงเป็นตันเลย
อืม อืม เรือที่คลื่นใหญ่ๆอย่างเรือยอชต์อย่างเงี้ยเพราะมันใหญ่เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ
น้ำหนักมันเยอะ
เขาใช้ลักษณะต้านน้ำใช่ไหมพี่อู๊ดให้มันเกิดคลื่นขึ้นมา
ใช่ ให้มันเกิดคลื่น
เพราะฉะนั้นเรือมันจะวิ่งไม่เร็ว
อืม
ถ้าเรือวิ่งเร็วคลื่นจะเล็ก
คลื่นเล็ก
อ่าเพราะฉะนั้นฝากบอกพวกเรือหางยาวเจ้าพระยาหน่อยเวลากูวิ่งเร็วๆเนี่ยคลื่นมันเล็กกว่ากูต้านน้ำ
ใช่
นะครับ
เข้าความเข้าใจจะได้
ชอบโดชอบด่ากูจังเลย
<laughs>
<laughs> พอวิ่งเร็วๆนี่แหมออกมาสรรเสริญรวย
เออบางทีแจก เอ็ม ร้อยห้าสิบ
แอบอย่างร้อยสิบเฟี้ยงมาเลย
<laughs>
<laughs> เริ่มจากความแตกต่างนะครับ ดูตุกเรือแบนมากเลยพี่อุ๊ด
ใช่ท้องจะแบนไม่มีวีเลย
แบนเลยเห็นไหมไม่มีถ้าเป็นเรือปกติมันจะเป็น V deep V V ลึกๆฟันขึ้นนิ่มๆเรือเล่นเวกกับเรือที่
วินวี ดีฟวี อ่า อ่า
ขับกันเนี่ย ความปลอดภัยมันต่างกันนะครับเห็นไหมครับเรือเล่นเวกเนี่ย
ใช่
มันเป็น
หางเผา
มันเป็นหางเพลาซึ่งใบพัดเนี่ยมันอยู่ข้างใน
ใช่
มันไม่ถ้าเป็นเรือธรรมดานี่ turn drive เนี่ยมันออกมาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เอาวอร์ดอยู่ตรงนี้อันตราย
มันอันตรายกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเรือเล่นเวกพวก wakesurf นะครับไม่ใช่ไม่ใช่สกีสกีไปอยู่นู่น
อยู่นู่น
ไม่เป็นไรแต่
ไม่เป็นไร
wakesurf เนี่ยมันวิ่งกันอยู่แถวๆข้างหลังเนี่ย
ใกล้มาก
อ่ามันใกล้มากเพราะฉะนั้นไม่ควรจะมีใบพัดออกมาอยู่ตรงนี้
ใช่
เพราะว่ามันอันตราย
อืม
นะครับท่อนี่ท่ออะไรเนี่ยพี่อุ๊ด
ถ้อยเสีย
ท่อไอเสียถ้าสังเกตอย่างนี้พี่อุ๊ดเราคุยกันง่ายๆสำหรับคนมีเรือแล้วเนี่ยเรือก่อนเพลนน้ำเนี่ยคลื่นใหญ่เพราะว่าหัวเรือมันตั้ง
ใช่ ใช่ก็ไปถึงว่าทำไมเรือลำนี้มันกลับหัวหัวลาดลงไปก็ถ้านึกภาพถ้าเราขับหัวตั้งๆตลอดเวลา
อ่า
ถ้าหัวไม่ลาดเราจะมองข้างหน้าไม่เห็น
ถูก
อ่าเพราะฉะนั้น
มันก็จะบังไปหมด
อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะดีไซน์ให้คนขับมองเห็นด้วยก็หัวมันก็เลยส่วนหนึ่งก็คือต้องลาดลง
อ่าแล้วก็อีกอย่างนึง
แล้วท้ายสูง
เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำเข้าไปใส่ในเรือด้วย
ใช่ นั่นแหละ
นะครับ
กดลงไป
เรือสร้างเวกต้องเอาน้ำเข้าไปใส่ในเรือให้เรือมันหนักๆอ่าต้องหนักยิ่งหนักยิ่งดี
หนัก เป็นตันยิ่งหนักยิ่งดี
เหมือนเรือพี่ตึงวันนั้นถ้าสมมติไปดูเรือเก่าลำเก่าตอนนั้นที่เราทำนี่คือยังไม่ฮิตเลยนะไอเรือสร้างเวกเนี่ย
ใช่ อืม
พี่ตึงก็ต้องเอาน้ำเข้าไปใส่ในเรือเขาเยอะมากหลายหลายแกลลอนเลย
หลายหลายแกลลอนเลยเป็นถังๆเลยแบกลงไป
อืม เป็นทั้งถังอัดลงไปเลยนะครับ คลิปเก่ามีโอ้ยนี่นี่แสดงว่าเราทำตั้งแต่เขายังไม่ฮิตกันเลยนะพี่อุ๊ด
ใช่
ไอเรือเวกเนี่ย
ตอนนี้โอ้โหฮิตกันมากเราทำกันตั้งแต่ไม่ฮิต
ฮิตกันมากหากันเยอะนะครับ ถ้าเราขึ้นไปเผือกข้างบนจะขึ้นยังไงนี่ปีนไม่ไหวอะเนี่ย
ก็นี่ไงยังยังงง
แล้วบันดงบันไดก็ไม่มี
มันจะกลายเป็นท้ายสูงเพราะเวลาขึ้นต้องไปขึ้นทางหัวเรือ
อ่า เออเออเออ
แล้วเรือธรรมดาเราจะขึ้นทางท้าย
ใช่บันไดไปอยู่หัว
เอออันนี้ไม่ต้องไปขึ้นที่หัว
เออ
อืม
เป็นเรือที่ ไม่มีบันไดท้าย
เออไม่มีบันไดท้าย
อืมลำนี้เอาไปขับเล่นไหวไหม
วิ่ง ไหวนะแนะนำ
แล้วมันจะวิ่งทรงเป็นยังไงถ้าเราไม่ใส่ถ้าเราไม่ใส่น้ำเข้าไปให้มันหนักเนี่ยมันจะวิ่งทรงไงหัวหัวหัวเตี้ยๆไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็ก็เบาขึ้นเพราะว่าพอเราไม่ถ่วงนะท้ายเพราะไอ้เออเรือพวกนี้จะต้องเป็นเครื่องที่แรงม้าสูงๆด้วยนะ
อ่าอ่าใช่
เพราะถ้าแรงม้าต่ำๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะช่วยดันได้
เพราะฉะนั้นนะครับไปซื้อเรือธรรมดาแล้วเอามาสร้างคลื่น
พัง
พัง เพราะว่ามันต้องใช้ torque เยอะมาก
วิ่งรอบเขาพวกเขา
เพราะมันเพราะว่ามันวิ่งความเร็วต่ำเพื่อจะต้านน้ำ
ใช่ แต่อันนั้นน่ะคุณเล่นลากความเร็วสูงๆ เครื่องแรงม้าน้อยๆ
อืม
แล้ววิ่งไปนานๆเป็นชั่วโมง นั้น
อืม
อ่าเกียร์เกอระเบิด
อืม
มันถึง เป็นข้อที่ว่าเรือมันแพงไง
อืม
อืม
แพงกว่ากันประมาณสองเท่า
สองเท่า
ของเรือปกติ
แต่พอจะเอาไปใช้เที่ยวเล่นอย่างเหมือนเหมือนเรือที่เราเคยออกคลิป มันเสือกใช้ไม่ได้
อ่า อ่า นะครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันดีกว่า ไปดูว่า interior ของเรือสร้างเวกเนี่ย เขาตกแต่งไว้สำหรับ ให้มันเหมาะ
ให้เหมาะให้มันนั่งมีเบาะต้องหันมาข้างหลังต้องมีนั่งจะไม่หันไปข้างหน้าหันไปด้านข้างกับด้านหลังแต่จะเน้นเรื่องด้านหลังเพื่อให้มองเห็นคนเล่น
อ่า อืม อืม อ่า ไอหลุมนี่คือแช่น้ำได้
<laughs> เออ
เรือจะได้หนัก
เออเอาเอาเอาน้ำมาใส่ในนี้เราเรานอนแช่ได้
ๆเออแล้วลงมานอนแช่
ไม่ใช่แหม
เออ เรือมันดีไซน์แปลกเนาะ
เอ ใช่
เดี๋ยวผมขอไปอยู่อีกหลุมดีกว่า
อืม
แม่งใกล้ความจริงแล้วลงหลุม <laughs> ลงหลุม
นี่มีหลุมมีแก้ว
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าดู interior แล้ว เรือปกติมันไม่เป็นอย่างนี้
ใช่
นะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างหลังเนี่ยจะเยอะกว่าเรือปกติ
ใช่เขาเอาทุกอย่างต้องมาถ่วงไว้
นะครับเพราะว่า คนเล่น ผู้ช่วยอะไรแม่งมาอยู่ข้างหลังกันหมด
นั่งกันกองอยู่ตรงเนี้ย
กองกันอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้า ก็จะเป็นพวกไม่อยากโดนแดด
อืม
ข้างใต้นี่อะไรเครื่องเหรอพี่อุ๊ด
เครื่อง เปิดดูได้
เครื่องหน่อยไหมเครื่องหน่อยไหม
เครื่องจะก็อย่างที่บอกเครื่องพวกนี้ต้องใหญ่
ต้องใหญ่
อืม
เรือยี่สิบห้าฟุต ปกติใช้เครื่อง ห้าจุดศูนย์
ใช่
ห้าจุดเจ็ด
ใช่นี่ถือว่าแบกไอ้ถือว่าโอเคแล้วนะ
อ่า ห้าจุดเจ็ด นี่แรงมากนะ
นี่อืม
แรงมหาศาลเลย ห้าจุดเจ็ด เนี่ย เย็บเป็ด บังงึง เครื่อง Mercury ใช่ป่ะ
ใช่
อ่า
เบอร์คูเซอร์
Mercruiser มันก็ยี่ห้อเดียวกันนะพี่อุ๊ด
อ่า
ลักษณะมันก็คล้ายเครื่อง inboard ทั่วไปใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจะกลับด้าน
อ๋อ นี่นี่นี่หัวมาอยู่นี่
กลับด้านเกียร์เขาเรียก V ได้เกียร์อยู่นี้
อ่า เกียร์มาอยู่นี่แล้วก็ส่งเป็นเพลาออกไป
เครื่อง อ่าก็เป็น V แทงกลับย้อนกลับไป
เออเขาเรียกอะไรพี่อุ๊ดมันย้อนกลับไปอีกทีนะ
V ได้ เขาเรียก V ได้
อ่า วีได้เครื่องเท่าไหร่เนี่ย หกพันสองร้อย ก็ หกจุดสอง
หกจุดสอง
หกจุดสอง ลิตร
ใช่มันก็ถ้าเปรียบ เรือ
นี่แม่งจะ
ไซส์ยี่สิบเก้าสามสิบเลยนะ
อ่ามันจะไปยี่สิบเก้าสามสิบฟุตแล้วอะ
ใช่เนี่ยเหตุผลที่มันแพง แล้วมันก็มีไอ้พวกถุงน้ำอะไรที่จะต้องมีน้ำอยู่ด้านข้าง
อืม เออเออเออถุงน้ำถุงน้ำอยู่ตรงไหนยังเป็นยังไงพี่อุ๊ด
เนี่ย
มันขังยังไง
เนี่ยมันจะอยู่ใต้ของ V เนี่ย เนี่ยมันจะมีถุงน้ำ
อ่าอ่าเดี๋ยวดูนะถุงน้ำ
อยู่ข้างใต้
ก็ดูดน้ำใส่เข้าไป
ใช่ดูดน้ำเข้าดูดน้ำออก
อ๋อใต้เรานี่คือถุงน้ำ
ใช่
ให้เรือมันหนัก
อืม
จริงๆถ้าเป็นเรือปกติเนี่ยแม่งวิ่ง กดไม่ไหวนะเนี่ย แต่ว่าต้องบอกว่าเรือเนี้ยเขาไม่ได้ให้วิ่งสุด
ใช่เขาเอาทอ
เขาใช้ torque แรกเอง
ทอกแรก
อ่าเขาใช้ torque แรกเท่านั้นเองนะครับ
อืม
มันไม่ได้วิ่งสุด แต่ว่ามันต้องการกำลังเยอะๆ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าความเราจะพูดถึงความเร็วสูงสุดไม่ได้
ไม่ได้
อ่า เพราะมันเป็นเรือใช้ torque
ถ้าวิ่งแข่งกันจริงๆพอบอกว่าเอาไอ้ลำเนี้ยมาใส่เครื่องใหญ่แต่ไปทรงสไตล์พวกโบรเดอร์พวกนั้นนะ
อืม
เอ่อ
อีนี่ออกตัวดีกว่า
อีนี้ออกตัวดีกว่า
อ่า กดปู๊ดขึ้นมาเลย
ขึ้นกระชากขึ้นมาเลย
อ่าแต่พอกดปู๊ดแล้วจบเลย
จบเลย
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อว่ามีฟังก์ชันอะไรอีก เอ๊ะ มันต่างจากเรือจีนเราเลยนะ
โอ้ คนละเรื่องเนี่ยที่ผมบอกว่าราคาเรือเนี่ยมันมีเหตุผลของมัน
<laughs> คนละเรื่อง อืม
คนจ่ายสตังค์เนี่ยมันมีเหตุผลของมันในราคาของที่เราต้องจ่าย
ใช่ คือเดี๋ยว คือเรือถูกก็มี เรือแพงก็มี แต่ว่าวัสดุแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างจาก
การใช้งาน
อ่าต่างจากดีไซน์
ที่เขาดีไซน์มันถึงแพงถูกไม่เท่ากัน
อืม อ่าฮะ เพราะฉะนั้นคนมีงบก็เล่นเรือแพงได้ คนงบน้อยหน่อยก็เล่นเรือถูก
ใช่
ได้ แต่ว่าพอจบสรุปแล้วสนุกเหมือนกัน
ใช่
อ่ะ เราไปดูข้างในกันดีกว่า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น
อ่าบางคนชอบความสวยแต่ไม่ได้เล่นอยากซื้ออันนี้มาขับ
ไม่ได้ อย่าไปซื้อมาครับ
ผิดกัน
มันไม่เหมาะสำหรับ touring
ใช่
นะครับ มันสำหรับลาก wake
อืม
ซื้อมา touring ชิบหายเลยนะครับ ไม่ต้องไปไหนกันเลย ไอเรือลาก wake เนี่ยมันมีกี่ยี่ห้อกันแน่ตอนนี้
โอ้ หลายแบรนด์มาก
อ่า
จำแทบไม่หมดก็ถ้าแบรนด์นำๆเลยที่ที่ฮิตกันมาก
เออเออเอาแบบตัวตัวตัวท็อปตัวท็อป
น
ยี่ห้อ
Nautique Axis Malibu
Nautique อืม อ๋ออันนี้คือตัวท็อปแบบแพง
ที่เวียนกันอยู่เนี่ยสามแบรนด์เนี่ยที่ที่ที่ชอบหากัน
ๆอืม
อืม Nautique อันดับต้นๆ
Nautique เอาง่ายสมมติ ผมมีตังค์เนี่ยผมอยากซื้อ Nautique ลำไซส์สักขนาดเนี้ยผมต้องเสียเงินเท่าไหร่ป้ายแดงมาเลย
เอาตัวท็อปสุด ออปชั่นเต็ม
อ่าอ่าโอ้ก็ผมรวยสักขนาดนี้พี่อู๊ด
สิบล้าน up
ฮะ เท่าเรือยอชต์เลยนะ
ถูก
ราคาเท่าเรือยอชต์เนี่ยนะ
ถูก
เออ กูซื้อเรือยอชต์ดีกว่าไหม
สิบล้าน up ต่ำสุดของ
<laughs>
Nautique ก็มีหกเจ็ดล้านแล้ว
โอ้โห พระเจ้าหกเจ็ดล้านนี่
นี่คือไซส์ยี่สิบห้านะ
อ่า ผมกำลังจะพูดว่าหกเจ็ดล้านเพิ่มอีกนิดนึงนี่ผมได้ซันนี่เอแล้วนะพี่อู๊ด
ใช่ ใช่
สองเครื่อง
ใช่ มันต้อง ต้องบ้าแล้วโง่แล้วรวยด้วย
เออ ต้องรวยด้วย
แม่งต้องมีครบเครื่องอ่ะที่แม่งจะซื้อเรือพวกนี้มาเล่น
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นค่าน้ำมันไม่ต้องคุยกันหรอก สบายๆ ถ้าจะซื้อเรือไซส์อย่างนี้
ใช่
ราคานี้นะครับ แล้วสมมติเกรดต่ำลงมาหน่อย ต่ำลงมาหน่อย
ก็จะเป็นตระกูลพวกนี้แหละเฮเดพวกเบไรเนอร์พวกอ่าเริ่มผลิตหลายค่ายแล้ว
อืม
เอ่อยันเจ็ตโบ๊ทยามาฮ่า
อืม
ก็เริ่ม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 มามีเป็น
เอ้ยเจ็ตโบ๊ทเจ็ตโบ๊ทยามาฮ่านี่เขาสร้างคลื่นมานานแล้วนะ
ใช่
อ่าสร้างคลื่นมานานแล้ว
แต่แต่ก็จะมีตัวไอ้ accessory ที่ที่คล้ายๆอย่างพวกเนี้ย
ประกอบเข้าไปอีกที อ่า
มาขวางทางน้ำ
โอ้หน้าปัดสวยมากเรามาดูต่อเลยดีกว่าพี่อู๊ด
อืม
นี่แสดงว่าเขาใส่ จี พี เอส สองตัวมั้งเนี่ยพี่อู๊ดมีตัวล่างอีกตัวนึงที่จับจี
ใช่
พี เอส ป่ะตัวใหญ่
ใช่ใช่ของกามิน
อ่า แล้วก็ตัวบนนั่นอีกตัวหนึ่ง
ก็ตัวตัวนี้ใช้แทน SmartCraft ได้เลย
อ๋อเอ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 อ
เป็นหน้าจอ
อ๋อถ้าเท่ากับไอ้ตัวนี้มันมี จี พี เอส นะเปิด
ใช่ใช่
เปิดเปิด เปิดเปิด
มันก็กลายเป็น SmartCraft เลย
ปั๊บเข้าไปไปมา อันนี้ จี พี เอส นะครับ
มี จี พี เอส อ่า
อ่า
Engine อ่าเห็นนะ
อาจจะขัดใจไม่มี sounder นะครับ
ใช่
เพราะว่าเขาต้องมาติดข้างล่างนี้เพิ่มใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะตัวนี้มันมันสำหรับ
sounder
เครื่องด้วย
เครื่องมัน
อ่าแล้วก็ จี พี เอส สำหรับใช้งานแค่ลากเวก ไม่ได้ไปตกปลาไม่ได้ไปอะไร
ใช่ นี่แหละใส่เป็น touch screen เลย
อืม
อืม ก็ไปเหมือนทั่วไปอ่ะ
วิธีใช้เหมือนเรือทั่วไปแต่ว่า ลักษณะการใช้งานแตกต่างกันออกไป
อืมก็จะมีเพิ่มมาที่มันอลังการมันก็จะมีซ้ายขวาเพิ่มเอ่อใส่ถุงน้ำ ไอ้พวกเนี้ยฮะซ้ายขวากลาง
อืม เท่ากับเราสามารถดูดน้ำเข้ามาได้เองเลยใช่ไหมโดยกดปุ่มสวิตช์แสดงว่าต้องมีปั๊ม
ใช่ ใช่มีปั๊มดูดน้ำเข้ามาเลยในถุง
อ่า อ๋อนี่มันแยกด้วยซ้ายขวาเลยใช่ไหมพี่วุฒิ
ใช่ซ้ายข้างซ้ายกับข้างขวา
เดี๋ยวรอเจ้าของไปก่อน
แล้วรอเจ้าของ
เดี๋ยวรอเจ้าของไปก่อน แล้วเราก็เอาไปลงแล้วเดี๋ยวเราก็เอากลับมาล้างให้เขาอย่างนี้ดีไหม
อืม ใช่
เราก็ซิปเพราะเจ้าของเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้
<laughs> อันนี้ก็เป็นเป็นแท็บ up กับ down ใช่ไหม V
อ่า
ทั่วไปเป็นสองปุ่มเหรอ
สองปุ่มอ่าสองปุ่ม
V อันนี้
เหลือปุ่มเดียวตรงกลาง
ฝรั่งฝรั่งทำมาไม่ครบ
ไม่ครบ แล้วแม่งเสือกมาไว้กลางด้วย
<laughs> เสือกไว้กลาง
อันนี้พี่อู๊ด เป็นอันแรกที่ทำให้ผม พูดผิดไปเลยพี่อู๊ดผมบอกว่าเรือส่วนมากยี่สิบสี่ฟุตขึ้นไปจะมีห้องน้ำลำนี้ไม่มีห้องน้ำ
ไม่มี
อ่ามึงเล่นเวกมึงห้ามขี้
อ่า
ถ้าเยี่ยวไปเยี่ยวในน้ำ
เยี่ยวในน้ำ อืม
<laughs> นะครับไม่มีห้องน้ำนะครับลำนี้ยี่สิบห้าฟุต หัวเรือก็ถือว่ากว้างนะเนี่ยพี่อู๊ด
กว้าง
โอ้โหแม่งเพียงกระเตียงนอนเลยพี่อู๊ดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ มันคือคือคือคนบางคนพอมองมองเรือพวกสไตล์พวกเนี้ยไปอ่ะแล้วชอบ interior ข้างในแล้วอยากได้
โอ้โหช่องเบลเลอร์เลยเว้ย
อืม
ช่องเก็บสมอเบลเลอร์เลย นี่ที่นั่งนี่
ไม่
แม่งเกินสิบสองอีกมั้งเนี่ยจะนั่งกันจริงๆเนี่ย
จริงๆเกินเพราะว่าโอ้ต้องแบกคนเยอะๆเขาชอบมากยิ่งแบกคนไปเยอะยิ่งชอบเรือรักเพื่อน
อืม เลยรักเพื่อนเพื่อนก็รัก
แต่ไม่แต่ไม่เจอกันปั๊มน้ำมัน
อ่าไม่เจอกันปั๊มน้ำมันเพราะว่า
เราจะไปเจอกันในน้ำ
ถูกเขาเครื่อง หกจุดสอง ถังน้ำมันมีเท่าไหร่นะพี่วุฒิผมว่าสามร้อยขึ้นเนี่ย
โอ้โห ต้องเกิน
เกินสามร้อยห้าสิบแน่
อืม เฉลี่ยเฉลี่ยถ้าลากๆกันอะชั่วโมงมีห้าสิบรับเอ่อห้าสิบลิตรอัพ
ๆอืมเพราะว่า ต้องบอกว่าเรือที่กินน้ำมันที่สุดคือเรือไม่ขึ้นน้ำ
อืม
และลำนี้ก็ต้องวิ่งแบบไม่ขึ้นน้ำ
ไม่ขึ้นน้ำ
อ่าเพราะฉะนั้น แดกแน่นอน
แน่นอน
อืม
ทำทำใจไว้ได้เลยครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องต้องเป็นเรือคนที่มีสตังค์
อืม
อืมไม่ใช่ว่าแพงเรือแพงอย่างเดียว น้ำมันโหดด้วย
น้ำมันโหดด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับว่ารอบของเครื่อง
อืม
อ่ากับเกียร์มันไม่สามารถ จะวิ่ง touring ผมเคยมีทริปวิ่งจากพัทยาไปเกาะช้าง อีลำนี้ไหวไหม
ได้ก็เลาะไปแต่ไม่ใช่ว่าจะสนุกสนานเหมือนเรือพวกนั้นมันคนละสไตล์กัน
อ่า ใช่ไงก็ไอ้ลำนู้นก็กินข้าวกันเรียบร้อยเลยลำนี้ยังอยู่กลางทางมั้ง
แล้วเผลอถังน้ำมันไม่พอวิ่ง
<laughs>
จริงๆเออเผลอถังน้ำมันไม่พอวิ่งเหมือนเรือพวกนั้น
เออเออเออ อืม คือเอาไป touring ไกลๆไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ไม่ไม่ไม่
นิดหน่อยนิดหน่อยได้
นิดหน่อยได้แต่ไป touring ไกลๆมากๆไม่ไม่ไม่ควรนะผมว่าเพราะรอบเกียร์เนี่ย
อืม
แต่ละแต่ละแบรนด์เนี่ย อัตราทดรอบเกียร์อย่าง พวกนั้น หนึ่งจุดแปด อ่าที่ที่เรือพวกเราเคยออกกันนะ
อืม
รอบเกียร์อันนี้มันเอา torque
อืม
นึกภาพว่าเอา torque แล้ววิ่งนานๆเป็น สองสาม
อืม
ชั่วโมงอย่างพวกเราวิ่งกัน
อืม ต้องพูดอย่างนี้ผมอธิบายเดี๋ยวคนไม่เข้าใจพี่วุฒิบอกเอา torque คือ
อืม
รอบแม่งสูงจัดมากเลยแต่ความเร็วมันจะน้อย
ใช่อ่าใช่
ใช่ไหมครับเพราะนั้นวิ่งไกลๆคุณจะต้องลากรอบแบบห้าพัน
อ่า
ห้าพันกว่าไปตลอดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันจะพังเอา
มันจะมันมันจะอายุการใช้งานมันจะน้อยลง
อ่ามันจะน้อยลงมันจะพังง่ายกว่าปกติเพราะฉะนั้นเวลาเขาเล่นเนี่ย
อืม
มีเรือมี torque เนี่ย สมมติรอบ สามพันห้าร้อย เนี่ยก็จะวิ่ง สามพันห้าร้อย แล้วก็ต้านน้ำไปเรื่อยๆนะครับ
ท่าไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นเรือนี้เป็นเรือเฉพาะทางเท่านั้นนะครับ
ๆอืม
อย่าไปคิดว่าซื้อเสร็จวันไหนกูเลิกเล่นเวกเซิร์ฟแล้ว
ใช้ได้สี่ห้าอย่าง
อ่าจะเอาไปใช้อย่างอื่นอะไรอย่างนี้
จะเอาไปตกปลาจะไปโอ
อืมไม่ได้ครับมันเรือเฉพาะทางเท่านั้น
้ เลิกพูดแล้วตกปลาข้างในนี่สวยงามมากตกปลาอย่างที่เราเคยเจอกันนะวี
อืม อืม อ่าเละ
เละ
อ่า นะครับ
อืม
โอเควันนี้เราดูกันสั้นๆแค่นี้แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเจ้าของไม่อยู่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแอบ
ใช่
นะครับ
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายวันนี้ตอนนี้น้ำลงด้วย
อืม
นะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ลงหรือเปล่า
อืม
ต้องกระซิบต้องกระซิบ
ตั้งแต่สิบ
ต้องกระซิบ โอเควันนี้ถ้าไม่ได้ลงวันนี้ก็ bye bye ไปก่อน
<laughs> อืม
นะแต่ถ้าได้ลงเดี๋ยวเราไปต่อกัน
อืม